ไปกันเช่นเคยกับทหารตำรวจและตชดนะฮะเข้าตรวจยึดแหล่งเก็บตู้เกมของสมาชิกสภาเทศบาล เมืองท่าบ่อกลางเมืองท่าบ่อหนองคายครับ วันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะร้อยเอกจรุนสุวอผู้บังคับกองร้อยรักษาความสงบหนองคาย500 ตรีประยูนแสงนาชกตชด24นะครับตำรวจสภ.ท่าบ่อนะฮะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเข้าตรวจพื้นที่บ้านสวนไม่มีเลขที่บ้านพลสานะฮะ ตำบลพลสาอำเภอท่าบ่อหนองคายและร้านสยามธุรกิจนะฮะเลขที่ 27 หมู่ 12 เทศบาลเมืองท่าบ่อหนองคายที่คาดว่าเป็นพื้นที่ผลิตและซ่อมตู้สล็อตนะฮะเป็นแหล่งพักสิ่งของต้องสงสัยว่าเป็นที่เก็บตู้สล็อตและตู้เกมที่เกรงกลัวการกวาดล้างตามคำสั่งของคสช.ซึ่งเป็นบ้านของนายไพบูลย์พรพิรุณโรจน์ 54 ปีและนายพรชัยพรพิรุณโรจน์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อหนองคายหลังจากได้รับแจ้งว่าได้นำตู้เกมมาซุกซ่อนไว้ครับ จากการตรวจค้นพบตู้เกมจำนวนหนึ่งนะฮะอยู่ด้านหลังของบ้านนะฮะซึ่งทำเป็นที่เก็บตู้เกมและตู้คาราโอเกะแต่กลับพบว่าได้มีการถอดอุปกรณ์และอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ออกไปนะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดนำส่งสภ.ท่าบ่อเพื่อดำเนินการตรวจสอบตามพรบศุลกากรต่อไปด้วยนะครับ